มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ทุกคนกับทางร้านของเรา ร้านนี้เป็นร้านขายกางเกงยีนรีวายมือสองนะฮะขายเฉพาะรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง รุ่นเดียวเท่านั้นไม่ได้ขายรุ่นอื่นเลย มาดูกางเกงยีนรีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองตัวนี้ เป็นสีบลูยีนกลางๆออกไปหาเข้มนะฮะขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบสี่ แอล สามสิบสอง ขนาดวัดจริง เอว สามสิบหก ยาวทั้งตัว สี่สิบสามจุดห้า ปลายขา เก้า นิ้ว Made in Mexico เป็นงานประเทศ Mexico ราคา หนึ่งพัน กับ ห้าสิบ บาท จะเป็นสีบลูยีนกลางๆนะฮะราคา หนึ่งพัน กับ ห้าสิบ บาท กางเกงตัวนี้นะเป็นสีบลูยีนกลางๆออกไปหาเข้มนะฮะ ท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาขอดูรายละเอียดเพิ่มเติม ดูภาพนิ่งเพิ่มเติมได้เลยนะกับทางแอดมินของเรานะครับ ทางร้านจะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้ากางเกงตัวนี้จะมีรอยเหยียบส้นด้านหลังอยู่นิดหน่อยนะครับ ตามคลิปเลยนะฮะทั้งสองข้างนะครับ กางเกงที่ร้านเรามีตำหนิตรงไหนจะแจ้งลูกค้าทุกคนนะครับ ทุกทุกจุดนะครับ ท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ติดต่อ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ขอบคุณครับ กางเกงตัวนี้นะครับกางเกงตัวนี้จะเป็นสีบลูยีนกลางๆออกไปหาเข้มนะฮะลูกค้าเดี๋ยวผมให้ดูงานปลายขางานปลายขาจะมีรอยเหยียบส้นมาตรงนี้นะฮะแต่เป็นปลายขาเดิมๆนะทุกคน กางเกงตัวนี้จะเป็นงานปลายขาเดิมๆตะเข็บริมโพ้งขาวนะฮะริมโพ้งจะเป็นริมโพ้งขาว เนี่ยนะฮะ สวยเสมอตัวครับสวยแบบเซอร์ๆเป็นกางเกงมือสองนะฮะ ให้ดูทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับเนี่ยฮะ สวยครับผมกางเกงตัวนี้ กางเกงยีนรีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง เนี่ยนะฮะเขาจะเป็นงานกระดุมนะฮะเนี่ยฮะจะเป็นงานกระดุมส่วนกระดุมแต่ ส่วนกระดุมเม็ดล่างนั้นแล้วแต่มาตรฐานของผู้ผลิตว่าจะใส่มากี่เม็ดในขนาดไซส์ประมาณนี้นะครับอย่างกางเกงตัวนี้ ดับเบิลยู สาม สาม สี่ แอล สาม สอง นะ ดับเบิลยู สาม สี่ แอล สาม สอง จะมีกระดุมข้างล่างอยู่สี่เมตรนะฮะ กระดุมล่างสี่เมตรกระดุมบนหนึ่งเมตรนะฮะบางบริษัท ผู้ผลิตเนี่ยนะฮะ เอล สามสี่ เนี่ยนะครับบางบริษัทก็จะมีอยู่สามเม็ดนะฮะ ก็จะแล้วแต่มาตรฐานผู้ผลิตของ ของผู้ผลิตแต่ละบริษัทจะไม่เหมือนกันนะฮะพวกงานป้ายแคร์ป้ายประเก็นต่างๆอยู่ครบนะฮะกางเกงตัวนี้ สวยสมบูรณ์แบบทางร้านเราจะมีภาพนิ่งนะครับให้ลูกค้าได้เลือกชมนะฮะเพื่อประกอบการตัดสินใจในการ สั่งซื้อกางเกงจากทางร้านของเรานะฮะเนี่ยนะฮะ จะเป็นภาพนิ่งอยู่แสงธรรมชาตินะครับผม กางเกงตัวนี้นะฮะ ขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบสี่ แอล สามสิบสอง ขนาดวัดจริง เอว สามสิบ เอว สามสิบหก ยาวทั้งตัว สี่สิบสามจุดห้า ปลายขา เก้า นิ้วนะฮะ วัดจริงนะฮะ เอว สามสิบหก ยาวทั้งตัว สี่สิบสามจุดห้า ปลายขา เก้า นิ้ว Made in Mexico ราคา หนึ่งพัน กับ ห้าสิบ บาทเท่านั้น รหัส สองร้อยสี่ ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ขอดูรหัส สองร้อยสี่ กับทางแอดมินเราได้เลยนะฮะยินดีให้บริการครับผมทางร้านเราขายของมาก็ยาวนานนะฮะก็จะมี ลูกค้าที่เคยอุดหนุนเราแล้วก็ เชื่อใจทางร้านเรามาโดยตลอดนะฮะจะมีฐานลูกค้าประจำอยู่นะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ผมทวนขนาดไซส์ให้อีกทีรหัส สองร้อยสี่ ดับเบิลยู สามสิบสี่ แอล สามสิบสอง วัดจริง เอว สามสิบหก ยาวทั้งตัว สี่สิบสามจุดห้า ปลายขา เก้า นิ้ว Made in Mexico ราคา หนึ่งพัน กับ ห้าสิบ บาท ติดต่อ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ยินดีให้บริการขอบคุณครับ